สวัสดีค่ะทุกคนมาเริ่มเลยนะคะท่าแรกค่ะยืนแบบนี้นะคะแล้วก็งอเข่านะคะชิดกับข้อศอกและอีกจังหวะหนึ่งเอามือโดนที่ปลายเท้านะคะทำด้วยกันประมาณ12ครั้งค่ะ ก็คือศอกและเท้านับ1ศอกและตีเท้านับ2ศอกตีเท้านับ3นะคะทุกคนจังหวะที่งอตัวเข้าหาลำตัวให้เราเขม่วท้องนะคะมันก็จะโดนในส่วนของหน้าท้องด้านข้างนะคะเต็มๆเลยท่านี้ อ่ะ อันนี้นะคะเราจะไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนค่ะนะคะเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือว่าผู้ที่ไม่มีอุปกรณ์อย่างยิ่งค่ะมาค่ะอีกข้างหนึ่งนะคะมา งอและเอามือโดนเท้านับ1งอและแตะเท้านับ2งอแตะเท้านับ3นะคะจังหวะยกขาขึ้นหายใจเข้าและที่เป็นไปได้นะคะทุกคนค่ะต้องเขม่วท้องนะถ้าเป็นไปได้นะคะเขม่วท้องตลอดเวลาเลยยิ่งดีนะคะทุกคนค่ะยังไงถ้าชอบวิดีโอฝากกด subscribe ให้นิดนึงนะคะเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะแชร์ให้ตัวเองก็ได้นะคะแชร์ไปให้ตัวเองเล่นนะอย่างงนะคะแชร์ไปเพื่อนก็ได้นะคะ อ่ะ ช่วยกันนิดนึงนะคะ12ครั้งวนไปนะจ๊ะทุกคนอันนี้ก็คือเซตที่1อ่ะเรียบร้อยค่ะ เราจะทำด้วยกัน2เซตนะคะทุกคนค่ะอย่าพักนานนะคะหายใจเข้าและออกพร้อมไหมคะกับเซตที่2มาค่ะฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งขวาก่อนแล้วกันมา ขึ้นและลงนับ2ศอกและเท้านับ3ศอกและเท้านับ4นะคะหายใจเข้าจังหวะเอาขาขึ้นนะจังหวะที่ขาวางพื้นไม่ต้องนะคะให้หายใจออกอ่ะ ที่สำคัญนะคะทุกคนเขม่วท้องไว้ตลอดเลยนะคะค้างไว้ในท่านี้เพราะบางทีแบบ เรามัวแต่โฟกัสการหายใจโอ้ยลืมเขม่วท้องนะคะไม่โดนนะคะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เขม่วท้องไม่โดนหน้าท้องนะเพราะฉะนั้นต้องเขม่ว ผ่านไปหนึ่งข้างนะคะทุกคนขาข้างซ้ายรอเราอยู่พร้อมไหมคะ เพราะเราไม่ได้มีเอวข้างเดียวนะเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นสองข้างซ้ายแล้วก็ขวาเริ่มค่ะ มาค่ะอีกฝั่งหนึ่ง งอนะคะและแตะปึ้มนะคะไป12ครั้งค่ะทุกคนอย่า ลีลานะคะอย่าลีลาค่ะทำตามด่วนๆนะ คนที่เหนื่อยคือคนที่เล่นนะคะคนที่ไม่เหนื่อยคือคนที่นั่งมองเฉยๆนะคะอย่าเสียเวลากับการนั่งดูเราต้องทำตาม งอและเตะปึ้ง ศอกและเท้า ศอกและเท้านะคะจินตนาการว่าเราโกรธใครอยู่แรงเราก็จะมาทันทีนะคะ ล้อเล่น ใกล้ครบแล้วค่ะ โอเคท่าที่2รอเราอยู่พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย ท่าที่2อ่ะ เอามือนะคะประสานไว้ที่ท้ายทอยแบบนี้แล้วก็อ่ะบิดซ้ายบิดขวา ขานะคะวางไว้ประมาณช่วงตัวแล้วก็เปิดปลายเท้าออกด้านข้างนิดนึงสังเกตดูนะคะเปิดปลายเท้าออกด้านข้างนิดนึง ไปซ้าย และขวา ซ้ายและขวานะคะเขม่าท้องด้วยนะคะจังหวะที่โดนนะคะจังหวะเอางี้ เขม่าท้องตลอดเวลาเพื่อเราจะได้สังเกตตัวเองง่ายๆนะคะเราจะได้ไม่ต้องแบบคือบางทีเรามัวแต่นับอะเนาะ นับจนลืมเขม่าท้อง ซ้ายขวานับ1เราทำด้วยกันทั้งหมด12ครั้งทำด้วยกันทั้งหมด2เซตค่ะ ซ้ายและขวานะคะเอี้ยวแค่ตัวนะคะสะโพกขาไม่ต้องตามนะคะขึ้นแต่ช่วงท้องนะคะช่วงท้องขึ้นไปเลยนะคะก็คือให้เราขยับสังเกตดูนะคะช่วงล่างนิ่งมากนะคะช่วงล่างนิ่งประหนึ่งว่าเป็นรถยุโรปนะคะแน่นช่วงล่างแน่นและนิ่งอ่ะ ไปค่ะซ้ายและขวานะคะทุกคนค่ะฝากดูข้อมูลที่ประโยชน์ใต้วิดีโอนะคะว่าเอ้ยสั่งซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างไร เล่นช่วงไหนยังไงนะคะดูเลยนะคะใต้วิดีโอ ซ้ายและขวาค่ะ ซ้ายและขวานะคะคึกคืนกันนิดนึงนะคะถ้าอาจจะไม่คึกคืนมากแต่ว่าเรานะคะทำจังหวะในใจตัวเอง ทั้งหมด12ครั้งซ้ายและขวานับ1ซ้ายและขวานับ2นะคะเขม่าท้องตลอดเวลา มาข้างหนึ่งหายใจเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งหายใจออกนะคะ ใกล้ครบแล้วทุกคนค่ะฝากทุกคนนะคะทำตามวิดีโอนี้สัก 1-2 รอบต่อวันนะคะคุมอาหารด้วยนะคะ 1-2 อาทิตย์เห็นผลนะคะฟันธง มันมีรีวิวนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยแบบพูดมั่วๆไม่ใช่มันมีหลายคนที่แบบรีวิวมาว่าเฮ้ยทำจริงๆ 1-2 อาทิตย์นะคะคุมอาหารด้วยทำทุกวี่ทุกวันมันลดจริงๆนะคะเป็นอัศจรรย์อ่ะโอเค ท่าที่3รออยู่นะคะนอนลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะอย่าเพิ่งหลับนะคะนอนลงไปแล้วก็เอายกตัวขึ้นมาแบบนี้ นะคะชันเข่าขึ้นเอามือแตะ ที่บริเวณข้อเท้าซ้ายและขวานับ1ซ้ายและขวานับ2อ่ะไป เขม่าท้องตลอดเวลานะ โอ้โหทำคนบอกโอ้ยเมื่อยคอเมื่อยคอทำไงมองขึ้นไปบนเพดานจ้านะจ๊ะลืมทุกคนก็ลืมทำให้ดูพอดีว่าแบบก้มคอบ่อยเลยไม่ค่อยเมื่อยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มอาจจะแบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อต้นคอนะแหงนแหงนสูงๆมองเพดานนะคะมันจะทำให้เราไม่ค่อยเมื่อย ไปค่ะซ้ายขวานับ1ซ้ายขวานับ2มาฝั่งหนึ่งหายใจเข้านะคะเอ็นมาฝั่งหนึ่งหายใจออกเราเลือกเลยค่ะว่าเราจะเลือกหายใจเข้าออกตรงไหน ที่สำคัญนะคะเราต้องเขม่าท้องตลอดเวลาเพราะว่าเราเล่นเร็วเนาะบางทีเราเล่นเร็วมันทำให้เราแบบนึกไม่ออกว่าเราต้องเขม่าท้องอะไรยังไงช่วงไหนนะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็ ผ่านไปนะคะสำหรับอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะ ท่าที่4นะคะท่าที่4พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะอันนี้ เราจะตะแคงตัวนะคะตะแคงตัวแบบนี้ด้านข้างเสื่อโยคะยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะทุกคนควรที่จะมีติดบ้านไว้เพื่ออะไรมันเป็นเหมือนอุปกรณ์สามัญประจำบ้านในการออกกำลังกายนะคะนิยามมันเลยว่ามันคืออุปกรณ์สามัญประจำบ้านทำให้เราสาวๆจ๋าเข่าเราไม่ด้านศอกเราไม่ด้านนะคะอ่ะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย12ครั้งจัดไป แบบนี้นะคะทำท่าเหมือน side plank นะคะ ก็คือ ยก ตัวขึ้นนะคะ แล้วก็เอาเท้าไขว้กันแบบนั้นเห็นไหมเห็นไหมที่เท้าด้านล่างแล้วก็ข้อศอกนะคะ เราจะงอศอกแล้วก็อย่างนี้นะคะ ค้างเอาไว้ที่สำคัญนะคะ ตัวเราอย่าลงไปเยอะ อย่าขึ้นเยอะนะคะ เอาง่ายคือกลางๆท่านี้นะคะโดนเต็มๆเลยในบริเวณ กล้ามเนื้อหน้าท้องคือจริงๆมันโดนรวมๆแล้วนะนอกจากนี้ยังโดนแกนกลางร่างกายของเราอีกด้วยนะคะ เล่นด้วยกันประมาณ2เซตนะคะ อันนี้คือเซตที่1ผ่านไปนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นการจับเวลานะคะ ประมาณ1นาทีนะคะทำตามจีไปเลยนะ2เซตค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มนะคะ side plank ยกตัวขึ้นแบบนี้ จะชูมือขึ้นก็ได้ จะวางมือที่ตรงท้องก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกสบายนะคะ ตรงไหนก็ได้ ที่สำคัญนะคะ ทุกคนขาแมวท้องตลอดเวลานะคะขาแมวท้องตลอดเวลามันจะทำให้เราโดนหน้าท้องนะคะท่านี้โดนเต็มๆเลยนะคะ บริเวณหน้าท้องรวมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนกลางล่างและเอว นะ ที่สำคัญโดนพวกกล้ามเนื้อแกนกลางร่างกายด้านหลังเราด้วยนะคะ ใกล้ครบแล้วนะคะ ใกล้ครบแล้วนะคะ ทุกคน อีกนิดเดียวนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์นะคะ เวลา 4 โมงตรงนะคะ เวลา 4 โมงตรงเรามีนัดกันนะคะ ถ้าสุดท้ายพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเลยนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนถามใส่อะไรที่หน้าท้องนะคะ เข็มขัดค่ะ เข็มขัดกระชับพุงนะคะ ใส่บ่อยดี ใส่ออกกำลังกายได้นะคะ สั่งซื้อที่ LINE @SexyFit ใส่แอดนะคะ มันขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือว่าดูรายละเอียดใต้ล่างวิดีโอเลยนะ ท่านี้นะคะเอามือชันไว้ที่บริเวณเสื่อโยคะแล้วก็งอเข้าหาตัวนะคะ งอเข่าเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ เท้าไม่วางที่พื้นนะคะ นะคะ เมื่อกี้เราก็ทำประมาณ 12 ครั้งนะคะ งอเข้ามา หายใจเข้าและออกไปหายใจออกนะคะ ตั้งใจทำนะคะทุกคน ตั้งใจทำค่ะ โอเค ทุกคนค่ะนะคะ อย่าลืมอย่างที่บอกนะ ขอบอกว่าทำประมาณ 1-2 รอบต่อวันนะคะ ทำอาทิตย์นะคะ ทุกๆอาทิตย์ <laughs> ทำสัก2อาทิตย์คุมอาหารนะคะ ลองเห็นผลฟันธง เซตที่2นะคะ เหมือนเดิมค่ะ งอเข่าเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ เท้าไม่วางที่พื้นนะคะ จังหวะงอเข้าหายใจเข้า จังหวะเหยียดออกหายใจออกนะคะ เราจะทำด้วยกันทั้งหมดประมาณ3เซตนะคะ ท่านี้ ใกล้ครบแล้วค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวอดทนไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวเล่น1รอบก็ได้นะคะ รับประกันความเหนื่อย ทุกคนค่ะ เข็มขัดอันนี้ดีมากนะคะ ใส่แบบเวลาเราแบบว่าออกกำลังกายก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ มันทำให้แบบว่ากระชับ ทำให้เราฝึกการเขม่าท้องนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ วิดีโอมาเราจะได้ออกกำลังกายพร้อมกัน นะคะ อินโฟกราฟิกนะคะ เป็นกล้ามเนื้อช่วยคือขานะคะ ต้นขาด้านหน้า และสิ่งที่โดนก็คือ โอ้โห กล้ามเนื้อท้องด้านล่าง หรือว่าพุงของเรานั่นเองค่ะ สาวๆค่ะ หายใจเข้านะคะ และเหยียดหายใจออก ทุกคนทำได้นะคะ เป็นกำลังใจให้และมั่นใจว่ามันจะ work นะคะ โอเค สู้ๆค่ะ